การบูชาที่จัดเป็นการบูชาอย่างสูงสุด อานนท์ เธอจงจัดตั้งที่นอนระหว่างต้นสาละคู่ มีศีรษะทางทิศเหนือ เราลำบากกายนัก จักนอน ประทับสีหไสยาแล้วมีอัศจรรย์ ดอกสาละผลิผิดฤดูกาล โปรยลงบนพระสรีระ ดอกมัณฑารพ จุนไม้จันทน์ ดนตรี ล้วนแต่ของทิพย์ ได้ตกลงและบรรเลงขึ้นเพื่อบูชาตถาคตเจ้า อานนท์ การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่ได้รับสักการะ เคารพนับถือบูชาแล้วไม่ อานนท์ ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะ เคารพนับถือ บูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์ เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ดังนี้.